เหมียวจ๋าจะนอนแล้วเหรอคะลูก ฮะ จะนอนแล้วเหรอเหมียวเหมียว ฮะ เหมียวเหมียวจะนอนแล้วเหรอ ไม่ดูเขาจะแต่งตั้งนายกคนใหม่เหรอคะ เหมียวเหมียว เหมียวเหมียวไม่ดูเหรอคะ พวกเนรคุณชาติทั้งหลายเนี่ยนะคะ เหมียวเหมียว เมียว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 วางแล้วเหรอไอ้ยะ <laughs> ไอ้ยะ ไปดูแมวบ้านนักบ้านของคนเลี้ยงแมวกันไหม ใครมีแมวเยอะๆส่งมาประกวดหน่อยนะคะ ดูซิว่าแมวใครสวยกว่ากัน จะได้เป็นนายกหญิงไหมเนี่ยเหมียวเหมียว เนาะ น่าฮักหลายเด้ จ้าหนูต้องซื่อสัตย์นะคะลูกคะ นะต้องรู้จักบุญคุณแผ่นดินนะคะนี่เราอยู่แผ่นดินไหนคะแผ่นดินรอสิบ ใช่ปะ ใช่หรือเปล่า ใช่แล้วแงว โอ้ใช่แผ่นดินรอสิบนะคะหนูว่าแต่เหมียวเกิดตั้งสมัยแผ่นดินรอเก้าใช่ไหม รอสิบใช่ป่ะ อุดมสมบูรณ์ไหมคะลูก หืมเราต้องรู้จักแผ่นดินเกิดอย่าเอาต่างชาติเข้ามา อย่าเอาใครเข้ามาเราบริหารบ้านเราเองนะคะอย่าดึงต่างชาติมาอย่าเป็นขี้ข้าต่างชาติเข้าใจไหมคะลูก แต่เอาไปอยู่ประเทศลาวดีไหมเนี่ย ไปอยู่อเมริกาหรือลาว อยู่อเมริกาแล้วเงี้ย โอ้จะไปอยู่กับบ๊อบบี้อเมริกา ไปหาพ่อเหรออเมริกา หืม <laughs>